โอ้ย แม่บ้านพามาจังน้อนี่ ออกจากมอขอ
สวัสดีค่ะ
ออกจากมหาลัยขอนแก่นตอนนี้
จักอยู่ไสเตีย
อ่า JO2 กำลัง <coughs> เข้าห้องเย็นอยู่ครับตอนนี้มหาลัยขอนแก่นกำลังดูเดือดครับบอสโจ เปิดคอร์สสอนพิเศษนะครับสำหรับการสร้างรายได้ในสื่อโซเชียลมื้อนี้มีภารกิจด่วนนะครับ มาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับธุระด่วน เจ๊แป๋วสิพาไปไสบ่พุ่นขี่รถบูพุ่นโอ้ยมีฮอดไหนามันคือเป็นที่ว่างเลยวะเนาะหม้องนี้เนาะเขาเจ้าบ่ขายบ่
มาหาซื้อเอาแหม่เดียว โอ้ย
นอนหลับได้ตื่นหนึ่งเทิงสะเดือด
อ๋อบ้านเราอยู่ชั้นในพี่
โอ้ย มาหยังน้อนี่บ่ทันรู้เรื่องรู้ราวอยู่เดะเดี๋ยวนี้พี่น้องครับ
จึ๊บจึ๊บเออลงแล้วนะผ่าเบรกรถคันนี้เบิดได้นี่
ฮะ
ผ่าเบรก
เออทะเบียนเราคืองามแท้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
นี่แหละพี่น้องนำรถคันนี้ล่ะไปยักเพิ่นสิพาไปใส่
กาฬสินธุ์อุดรว่า
อึบอึบอึบเส้นนี้ก็จะออกไปตลาดเนี่ยนะ
อืม
ออกไฟแดง
ขับรถใหญ่ไสบุ
นั่นเดี๋ยวถนนใหญ่ก็อยู่ทั้งหนาวเนี่ย
โอ้พุ่นรถแล่นวุ่นอยู่พุ่น
แมนออกไฟแดงไหนฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
อืมมาแล้วแม่มนี่ที่บ้านเพิ่น
แมนแมน
ขี่เข้าไปบ้านเลยบ่
ชู
โอ้ มีฮอดรถบัส
เอ้ยยอดรถบัส
รถบัสโอ้มีโอ้
มีสุยาง โอ้เราเห็นหมองจอดรถพร้อมหมดตัวนี้ไหมมายังนี่พี่แอบใส่นี่ได้ปะออกวิทย์ปะ
โอ้
มาแล้วพี่น้อง
เซอร์ไพรส์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วค่ะนี่หล่ะแนวผ้ามา
โอ้
รถรถประจำตำแหน่งของผู้จัดการ
รถประจำตำแหน่ง
รถประจำตำแหน่งของผู้จัดการ
โอ้ยขิว
รถเลย
ขิวขิว
ปิดบ่
เนี่ย
ได้ไหม
แล้วสิให้เขาเปิด เปิดฟ้าไทยบ่ อ้าวโอ้
นี่คือรถประจำตำแหน่งของผู้จัดการ
อันนี้มอง มองนั่งมองนอนก็ได้
มองนอน
เออ
อันนี้คือมองนอน
หมองนอนมีหน้าต่างมีหยังพร้อมทางหลังกล้องอิหยังครับนี่ทางหลัง
แบตเตอรี่ครับ
โอ้แบตเตอรี่
กล้องแบต
แบตสำรองสิบ่
แบตเตอรี่ แบตแบตเตอรี่ลิเธียมใช้เปิดแอร์กับ
อ๋อมีแอร์ด้วย
ไฟ ครับแม่
จะไฟ
ป๊าด
เบิ่งแอร์กันและที่พิเศษที่สุดคือ
นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย
ใช่ไล่
ของพระ
ป้า
มีหอดไห
ดบอกอันไฮของเฮาเออกมานะมันป้าด
อันนี้มีปลั๊กไฟสำรอง
ครับใส่งานได้เลย
เธอหลุดประตูพร้อมเธอหลุดประตู มีประตูพร้อม
โอ้ยประตูปิดไว้พร้อม
มีประตูพร้อม เออ
หักบ่นี่หักเร็วบ่นี่
บัวล่ะ
โอ้
ฉากกั้นเวลาเพื่ออยากพักอยู่ข้างในครับ
เออ
แยกเป็นสัดส่วน
งามค่ะ
อันนี้รถพระ
โอเคไหมไม่เดี่ยว
ตรงนี้จะเปิดได้
ตรงนี้เป็นลิ้นซัก
เป็นลิ้นชัก ครับ
อันนี้เป็นเก็บของ
อืม
กดนะเดียวนะ อันนี้ อันนี้ว่างผลไม้เด้อ
อืม
ตัวนี้
เป็นผู้ดูแลรถคันนี้
จักจักสิได้ดูแลบ่ดูแลบ่รู้จักคือกันนี่ครับนี่
จักจักสิดูแลหรือสิดูแลบ่
พอดีเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่ไฟครับ
อ่าผมนี่แหละ
ใส่เปิดแอร์
อันนี้เป็นลิ้นชัก
อันนี้ก็เก็บเสื้อผ้า
เก็บของเก็บธูปเก็บเทียน
เก็บถูกเก็บเทียน
ครับ
แมน
ห้าม
อันนี้ อันนี้
แม่แรง
แม่แรงสิอยู่ในนี่เด้อ
กับเครื่องมือเก่า
โอ้อยู่นี่
แต่ว่ากับบริใส่ดอก
แมน
อืมแล้วได้จักมือแล้วนี่
เมื่อวานนี่ครับ
ผมจะแล้วเมื่อวานพอดี
แล้วแล้วแบบ
อ๋อมองนี่ก็ได้ตัดออก เห็นบอกขนาดว่าย่นย่นย่นลงแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นครับ
ย่นลงแล้ว
อันนั้นมันพระมาแต่วัดหลวงพ่อเจริญแม่นบ่
เสียนเล่า พามาตะวันหลวงพ่อเจริญองค์องค์ข้างในองค์น้อยเด้ที่ท็อปเอามาเมื่อนั่นน่ะ
โอ้ เออเออเออ
องค์น้อยแม่นแม่น
อันนี้ติดเนี่ยเบิดอยู่ดอกเนาะ
อ่า
อุ้ย
นี่นี่นี่ครับผมกังวลสามสามองค์
เสียน สามหัว
ครับ
ลองพอแก
แต่ว่าถ้าถ้าครับแบบนี้บ่ได้ทางเอ่อลาดยางได้
เป็นห่วงแต่พอแก หินเฮีย
อืม
แต่ว่าถ้ายืนแห้งเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ
ค่อยๆไป
ครับ ผมย่านไอ้
เสียน
แบนครับจะถือกันกับผนังเนี่ย
โอ้โอ้มีอันเดียวนี่บ่
แมนครับ
เสียนพอแก่
แมน
พอแกน่ะ
ครับ
องค์อื่นกะล็อกไว้เบิดละ
แต่ว่าสิสิให้หลุดออกมาน่ะบ่หลุดดอก เพราะว่าทุกองค์หนัก
อืม
เธอเวลานั้นเธอกะหมวดหมุนเสียงเราออกมาข้างข้างๆก็ได้ เวลาสิขับไป
ครับ
พระพิฆเนศนี่แล้วก็นักจริงๆแล้วเนี่ยพระพิฆเนศ
นะแม่นมันยังค่อยสิบ่ได้เหี่ยว
หนักครับ
นะ
นี่
เออ
กับท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
โอ้ย นี่มันหนักอยู่ดอก
หนักทุกองค์เลยสี่องค์
แมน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 ลดน้ำหนักพอดีป่ะน้ำหนักเกินกันป่ะ
บอครับเอียงไปฟังนั้น
เอียงไว้พ้องพุ่น
เพราะว่าฟังฟังนี่มีแบนก็จริงแต่ว่าน้ำหนัก
เราต้อง น้ำหนักพระ
น้ำน้ำหนักทายไปทางกฎหมาย
แมน
ครับ
เราต้องหาแนวมาว่างข้างนี้อีก
แต่ว่าพอ ขับไปบ่ได้รู้สึก
แมนบ่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเบิ่งจังหวะบ่บ่ปล่อยปล่อยมือเลย
นี่ให้มาเดียวขับกลับพอดี
ปล่อยมือกับบ่ได้บ่ได้เอียงดอก
จ้า อืมเอามาเบิ่งระบบไฟน้ำเล่าเนี่ยหนูขอเข้าห้องน้ำหน่อยค่ะ
อันนี้ไฟ
อันนี้ก็เอาขึ้น
เอาขึ้นรถครับนี่
อ๋อเดี๋ยวเธอสิเบิ่งไฟน้ำเล่าอยู่ห้องน้ำอยู่ทางไหนค่ะ
โอ้พี่ขับรถพระเออโอ้ มีแอร์หน่อยความนี่แอร์หน่อยนอน โอ้ยขับไปยังแล้วเนี่ย อันนี้สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับรถคันนี้ รถไม่ไปแดงครับพี่น้องครับคันนี้กับรถแอดมินไปเข้มหอตามาอ่าแอดมินเบนขี่ลง อันนี้ก็รถพระ สาวน้อยลำเพิ่นโชว์นี่แหละครับโตโยต้าเอาเดี๋ยวขออนุญาตเรียนรู้ระบบไฟครับช่างคนกันครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อ。